คาถาหัวใจเศรษฐี เคล็ดลับที่จะทำให้ร่ำรวยได้จริง มิใช่แค่สวดแล้วจะร่ำรวย คาถานี้เป็นคาถาที่ศักดิ์สิทธิ์มาก ทุกคนต้องปฏิบัติให้ได้สม่ำเสมอโดยเคร่งครัด แล้วความศักดิ์สิทธิ์จึงจะบังเกิดขึ้น คาถาหัวใจเศรษฐีมาจากหลักธรรมที่ชื่อว่าทิฏฐธรรมมิกัตถประโยชน์ ซึ่งพระพุทธเจ้าทรงแนะนำหนทางแห่งความเป็นผู้ประเสริฐ ทางแห่งความสุขและร่ำรวยเอาไว้ ที่บุคคลใดต้องการมีชีวิตเต็มไปด้วยความสุข ร่ำรวย มีทรัพย์สินเงินทอง มีกัลยาณมิตรที่ดี และมีชื่อเสียงเกียรติยศ คำที่เป็นหัวใจเศรษฐี เป็นคำย่อ อุ อากะสะ ซึ่งมาจากหลักธรรมสี่ประการดังนี้ ข้อหนึ่ง อุฏฐานสัมปทา ขยันหมั่นเพียรในการทำการงานโดยสุจริต และจะต้องศึกษาหาความรู้เพื่อสร้างความเจริญในงานที่ทำด้วย สอง อารักขสัมปทา รู้จักเก็บรักษาทรัพย์มิให้รั่วไหล นั่นก็คือการเก็บออมและหลีกเว้นจากอบายมุขทั้งปวง สาม กัลยาณมิตตา คบคนดีเป็นเพื่อน จะต้องคบคนดีที่มีศีลธรรม เพื่อส่งเสริมให้เราไปในทางที่เจริญ สี่ สมชีวิตา ใช้ชีวิตตามกำลังทรัพย์ ไม่ฟุ่มเฟือย ไม่ก่อหนี้ ใช้ชีวิตอย่างพอเหมาะพอเพียง เคล็ดลับทุกๆเช้าก่อนออกจากบ้าน ให้ท่องคาถาหัวใจเศรษฐีห้าจบ และปฏิบัติตามหลักธรรมสี่ประการนี้โดยเคร่งครัด ความร่ำรวยและความโชคดีจะถูกดึงดูดเข้ามาหาคุณได้ตามที่ปรารถนา